สวัสดีครับผมแมวพาเพลินครับในช่องของแมวพาเพลิน วันนี้ผมมีคลิป มาแนะนำอู่ซ่อมรถนะครับ ซึ่งอยู่แถวลาดกระบังนะครับ ก็เป็นอู่ที่ชื่อว่าอู่ช่างอ๊อฟ Nissan Service นะครับเผอิญว่าผมได้นำรถที่บ้านเนี่ยไปดำเนินการแก้ไขนะครับ เปลี่ยนแปลงอะไหล่บางตัวนะครับ เกี่ยวกับพวก โช้คนะครับ ปีกนกนะครับ ลูกหมาก แล้วก็ rack พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยด้วยทำพวงมาลัยเรื่องของพวงมาลัยมาด้วยนะครับ แล้วอู่นี้ก็บริการค่อนข้างดี แล้วก็การทำงานแล้วดูแล้ว โอเคเลยในระดับหนึ่งนะครับ ก็เลยจะ มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจหรือมองหาอู่อู่หนึ่งนะครับ ก็ เรียนเชิญครับใช้บริการของอู่นี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นที่อยู่ให้ในคลิปนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันครับ รถที่ผมนำไปดำเนินการแก้ไขนะครับ เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ เป็นอย่างไรก็เดี๋ยวไปดูได้เลยครับผมครับผมไปครับ ครับผมและนี่ก็คือเป็นอะไหล่นะครับที่เปลี่ยนในวันนี้นะครับ ก็มีพวกโช้คอัพนะครับ พวกบูชคานหน้านะครับ พวกปีกนกล่างนะครับ ลูกหมากกันโคลงทั้งซ้ายขวานะครับ ยางปะเก็นกันโคลงหน้า ขวาและซ้ายนะครับ แล้วก็ rack พวงมาลัยอันนี้คือรถของผมที่มาดำเนินการเปลี่ยน ครับผมทีมช่างก็ดำเนินการถอดอะไหล่เก่านะครับ ที่ชำรุดนะครับ เพื่อจะเปลี่ยนอะไหล่ใหม่นะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ทีมช่าง service ก็ทำงานกันอย่างโอเคครับ ทำงานได้ดีนะครับ เท่าที่ผมลองสังเกตการทำงานนะครับ ก็ทั้ง ถอดอะไหล่เก่าและเปลี่ยนอะไหล่ใหม่เข้าแทนที่นะครับ ในส่วนของการ service การทำงานนะผมก็จะไม่ค่อยไปก้าวก่าย หน้าที่มากนักนะครับ ก็ปล่อยเป็นหน้าที่ของทางช่าง service ไปนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับหลังจากที่ทาง ทีม service นะครับ เปลี่ยนอะไหล่เรียบร้อยแล้วเนี่ย การทำงานของรถ ดีขึ้น มากน้อยเพียงใดนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาติดตาม รับชมครับหลังจาก ทำการเปลี่ยนอะไหล่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ต้องขอโทษด้วยนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับ ต้องขอโทษอภัยเพื่อนๆด้วยครับ แล้วเดี๋ยวไปติดตามหลังจากเปลี่ยนแปลงอะไหล่เรียบร้อยแล้วครับผมครับ ครับผมหลังจากที่ดำเนินการเปลี่ยน ส่วนที่สึกหรอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโช้คเป็นคานเป็นลูกหมากปีกนก นะครับ แล้วก็ทำบุพวงมาลัยมาด้วยนะครับ ตั้งศูนย์เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วนี้ก็ลองขับมานะครับ ก็โอเคแล้วครับนะครับ หลังจากเปลี่ยนรถก็โอเคอยู่แล้วนะครับ ก็ แนะนำครับ อู่นี้ การบริการการซ่อมโอเคครับ เราสามารถ ดู เจ้าหน้าที่ดำเนินการแก้ไขหรือซ่อมเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆได้นะครับ ก็ เป็นอีกทางเลือกสำหรับเพื่อนๆที่ใช้รถ ตระกูลนิสสันนะครับ ถ้าต้องการจะ ซ่อมเปลี่ยนอะไรถ้าแท้หรือจะเป็นของ UOM ก็ตามนะครับ ก็แนะนำอู่นี้นะครับ อยู่แถวลาดกระบังนะครับ อู่ก็ผมจะขึ้นให้ที่จอมอนิเตอร์นะครับ โอเคครับ และก่อนที่จะจบคลิปนี้กันไปครับ เช่นเคยครับ กดเพื่อนๆฝากกดถูกใจ กด ไลค์นะครับ กด Subscribe รวมทั้งติดตามช่องของผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมครับ แมวพาเพลินได้ ร่วม ทำคลิปดีๆให้กับเพื่อนๆนะครับ ได้รับทราบและรับรู้ ต่างๆอีกมากมายนะครับ ในคลิปต่อๆไปนะครับ และคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้น ผมติดตามตอนต่อไปหรือ EP ต่อไปเรื่อยๆครับผม รับรองมีสิ่งที่เพื่อนๆ อยากรู้และมีประโยชน์มีสาระให้เพื่อนๆ ได้ดูรับฟังรับชมครับผม คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมครับ สวัสดีครับ